ฮะ โอ๊ยมาทางเดียว
เปลี่ยนไม้ให้เราเนี่ยเอาไม้อีแม่ให้เราอันนั้นไม้เราบ่ดัง
ไม่กินแดงดิ
ขี้เดียด
โอ๊ย เป็นน้ำหมูหยีเหรอเลยบ่ดัง
เออดังแล้ว
เอาส่งไหมพ่อส่งไหม
ขี้เดียดตีกันแดงมากเนี่ย
ส่งไหมพ่อวี
โอ้สมัยตะกี้เห็นสิเนาะ
เรามารวยผู้ข้าขอดมอใส่แก้มสกุลมนต์นกอาคาถา สาลิกาลิ้นทอง โอ้ โอ้ โอ้
อะไรเบาหวานโรคขึ้นแน่นี่
พ่อ
ฮะพ่อพ่อ
พ่อ
ไปว่าเบาหวานเนาะ
เอาหลังพ่อมึงติดเนี่ย
ต่อพ่อเด็ดพ่อต่อต่อต่อ
โอ้ โอ้ ย ข้าพเจ้าเองนะท้าวสามน
ซื้อหยังก่อน
ข้าวสามน
ท้าวสามน
โอ้สามคนสามคน
อีหานี่ก็บ่เรียนเรียง งอปลาบาใบเนาะสู
บ่ เรียกกันรถจะนะ
มีลูกสาวผู้เดียวโรจนาโรจนาเอ้ย
จ้าเสด็จพ่อ
นี่บรถนา
เออ
ไม่ได้เด็ดพ่อ โอ้ย บ่นางเอกเนาะนางเอก
รจนาเอ้ย เจ้านี่ก็ยังเป็นแสบเป็นสาวแล้วพ่อว่าเนี่ย สมความที่มีคู่ครองมารักษาเราภายในบ้านของพ่อหรือไม่แล้ว
เสียลูก มีครูมีข้องเสด็จเสด็จพ่อ
ใช่แล้วลูกเอ้ยเดี๋ยวนี้พ่อได้ให้ องครักษ์เสนาฐานใหม่ไปตีคอของเป่าเก็บหัวเมือง
เด้อ
นี่
จัดการให้แม่เร็ว
เกียรตินี่
ค่ะ
ๆไอ้นนท์ออกไปเร็วๆ
นี่ท่านมาเลย ไปตีคอหัวเลยเอ็ดหัวได้ข่าวจะได้มาบอกเราลูก
เบิ่งที่ละเบิ่งเบิ่งเขาเฮ็ดหยังแฟนข่อยน่ะ
โอ้ยผู้ขาก็ไปเบิดแล้วล่ะพ่อ
เอาอีนนท์ออกไป
ไปตีข้องรองเปล่าร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมืองมีเจ้าชายมาเบิดแล้วนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าโตพระองค์
คน
หาคน
หาคน
แมน
เอาว่าเขาเผาเราลงดู
เอาองค์ชายคนแรก มาไอ้ลูก
มามึง
มา เออ
เอา
ยังไงแม่
หวยเอ้ยพลังหนีบดัก เด็ดพ่อ เด็ดพ่อมานั่งเฮียนนี่ก็ได้เพคะ เด็ดพ่อนั่งนี่มานั่งเก้าอี้ก็ได้
ว่าเป็นสามีกูซ้ำหรอติ
สาลีพันหยังก็จะเป็น
มันหนีบดักอีเดสู
ไว้ผมออกไว้ผมออกเป็นเจ้าชาย
เจ้าใส่อย่างคือหมากแม่
อะเข้าสู่บทเข้าสู่บท
นี่
เด็ดพ่อ รจนาบ่รู้จักออกบ้านออกเฮือนเลยเด็ดพ่อเด็ดนาผู้ใดอยากได้ผัว
เอา
ถวายบังโกโลเสด็จพ่อ
เฮ้ย สังคม
ถวายบังคมเสด็จพ่อ
ความถูกจะมีเจ้าลูกเอ้ย
สุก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 
พ่อแม่ยังบอกที่สุด
มึงกับไปผมมันจะขึ้นหนังจีนเห็น
เออมันยังคือ มันยังคือหนังจีนปล่อยออก
อันนี้หนังจีนบอก กูเห็นปากเลยนะ
ไม่จะมา
โอ้ยพี่โกหินเหล็กไฟตัวนี้
เจ้าใส่ปุ๋ยมรกตขาลุงอรุณสาเด้อเจ้า
ถวายบังคมเสด็จพ่อ
ความสุขที่เป็นเจ้าเลย
สาธุ
เจ้าเสด็จเดือนพระเจ้าเมืองแดนไหนมาลูกหลาน
เสด็จพ่อมาอย่างกับเพคะ
มึงเสด็จจากเมืองเจ้าเมืองไหนแต่นี่
คอยนี่มาจากเมืองใด มาจากคุณแล้ว บ้านโศกลำไส หัวเมืองบ้านโศกลำไสเสด็จพ่อ
โอ้ หรือ
เออ
เจ้ามีความสามารถอย่างที่จะมาปกครองกับลูกสาวของมึงนั่งทั้งพี่กับลูกสาวเรา
มีความสามารถอหย่างพระองค์ระหว่างที่สิมาครอบครองสาวผู้นี้
ความสามารถของผู้ค้าสแต็กก๋วยเตี๋ยวเบิร์ดถวย
อันนี้เจ้าเอิญความสามารถ
เองความสามารถ
เราเห็นบนสองเราจะว่าเราเก่งเลย
เสด็จพ่อรจนาเลยบอกมาผู้นี้แล้วรจนาเราก็เห็นเซิงกับโก
เฮ้ย
เอาสิเอาสิ พระองค์พระองค์มีอีกผู้หนึ่ง
ผู้ใด
รจนาคุณมันก็สมควรกูคนกับองค์หญิงมาไอ มาอีกแล้วพะยะค่ะ จากเมืองโกสุมพี
สิว่าโกสุมสารคาม
มาจากบ้านไหนน้อย
เอาเด็ดพ่อเด็ดพ่อ แม่นเป็นพ่อพญาอีข่าวสามนเพคะเด็ดพ่อ
ตัวคือเธออยากมาแบบเลย นี่จะมาจากประเทศไหนหรือ มึงมาจากเมืองไหนกัน
ไม่เหล่าบ่มีเว้ย
ฮะ
เราบ่มี
บ่ปองแต่เนาะ
สมองบ่มี
เพคะ
เอามาหากินง่าย
โอ้ยอีผาก
ก็บอกไปว่าจะเมืองโกสุม
อันเสด็จพ่อไหมคะมีสองตัวเลือกให้เลือกเอาว่าจะเอาผู้ใด
นี่เราจะได้เลย
เพคะเสด็จพ่อ
เจ้าต้องการคู่ครองผู้ใดจะเลือกเอาเลย
ลูกน่ะบ่มากบ่หักทั้งคนทั้งสิ้นเลยเด็ดพ่อ
อีห่านี่มาเที่ยวเดี๋ยวสู
แล้วกูหายไปเกียรติ
นี่เราจะได้
เพคะ
เป็นเจ้าคู่เอาแย่งทุกทีโอ้ยเฮีย
อ่ะเสด็จพ่อว่าอย่างก่อเพคะ
เพคะ
เนี่ย
ตกลงสิเพคะไม่เพคะ
เป็นกระเทยอามาตย์กระเทย
นี่ท่านอามา
ว่าจะไหนเพคะ
บ้านเมืองเราเนี่ยยังเหลือผู้ชายอีกวะไปรับความมาให้ลูกสาวเราเลือกมากันนะ
อ้าว
กูเห็นแล้ววะ กูเห็นแล้ว
ให้เสียหน้าเสียตาแล้วนี่เฮา ศิลปินผู้ไทยพ่อ
ไอ้งอมาแล้วไอ้งอมาแล้วโอ้งอมาสิ ไปสิกัน เอาละฮะ ไอ้เราจะน่าเลือกอะไรมันจะเลือกไปเลยเชียว ไว้ผม
งอปลางอปลา
เอาผู้ไหนเสด็จพ่อมีสองตัว
นี่เราจะ เอ้ยเจ้าสิมักข้างซ้ายหรือมักข้างขวาจงความพอใจเจ้าเลือกเอาเลย
ต้องเลือกอีหลีบ่เพคะเสด็จพ่อ
แม่แล้ว เจ้าไปมึงสื่อสบายมันก็หนีเลยมึงกัน
เขาหนีถิ่มบ่ได้ติเพคะเสด็จพ่อ
จะพอกับพ่อชิวแตก
พ่อขี้เดียดหนีว่าซั่น ไหนดูสิ
ต้องเช็คไม่เบิ่งได้ไหมคะ
ถูกหันหน้าไปลิเกโยโย่
ดูสิ อุ้ย
มีกล้ามหน้าอก
กล้ามหน้าอก ต้องเลือกอีหลีติเพคะเสด็จพ่อ
แม่แล้วลูกเอ้ย
คืออยู่
มึงคือหูกูสิแนมหยังวาตำ
รถจ๋า สู่เขารถจ๋า
เอาผู้นี้แหละเพคะเสด็จพ่อ
ฮะ
เอาผู้นี้แหละเพคะเสด็จพ่อ ดนตรีมารับสิ่งขึ้นเลยเพคะเสด็จพี่ เกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
หยุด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  นี่รจนา
เพคะเสด็จพ่อ
เจ้ามันลูกสาวเสด็จพ่อเจ้ามันเลือกคนสัตว์ตำหนิไหน
เออ
มึงไปเลย ไปอยู่ไปนะน้ำกัน
เป็นพอ เรื่องเป็นพอ เป็นพอ
นี่เหตุผลขายหน้าขายตาข้าขนาดเจ้าจงหนีไปอยู่หัวให้ไปนะ
ไปเลย
รจนาน้ำตาน้องนา เมื่อได้ยินคำบัญชาจากบิดาให้ออกจากวัง ว่าต้องจากเธอคนใจเธอกับคนต้อง ฝัง
อีรถจ๋า
ปวดหัวดำซ้ำยังบ้าใบ ลูกโบราณก็ได้แทนคุณที่เลี้ยงมา ขอไปบนปลายนากับสามีที่ไร้เกียรติชังว่า
เล่าไหม เล่าไหม
พ่อกับแม่เท่าใดก็ตาม ลูกขอไปตามกรรมไม่ตายสักวันจะมาแทนคุณ ลูกขอกราบลาไปกับหัวฟ้าสามีผัว เอาหยุดก่อน คุณพ่อวีรพลขาเพลงนี้จักปีละค่ะ
เอ้าแล้วว่าที่ดูแล้วตอนนี้
แสดงว่ากูเฒ่า
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หาลูก
หาเลย
ออกไปจากกูเลย
ไปแม่ผัวออกมา
มาที่โซ่ มา ฟังท่าตัวอย่างดี มึงจะยังใช้ลูกสาวกู มึงจะเอาลูกสาวกูที่ไหน มึงจะเอา
อย่าไปเสด็จพ่อ อย่าเฮ็ดไอ้เงาะ
ไปเลย เดินออกจากเมืองแต่บ้านกูไป
ไปเงาะ รจนาจะไปอยู่กับอาย เมื่อป่านมาห่วมสำบาย รจนากับบ่เสียคือเก่า หวังว่าสักมื้อเสด็จพ่อสิเป็นคนความดีของเงาะ ตอนนี้ลูกไปก่อน ลูกกราบลาก่อนเพคะเสด็จพ่อ
ในเมื่อลูกไปแล้ว พ่อก็สิเอาผัวขึ้นมา
พ่อ เจ้าอ่านเล่มไหนอยู่นี่ จะได้พ่อสิมีผัว
อ่านลงภาษาอังกฤษที่ 5 เล่ม 2 โอ้ย อ่าน
เอาเรื่องตอนนี้ก็มีความสามารถอีกอย่างหนึ่ง
เออ ก่อนไหน
แต่เราเป็นพระเอกเราเนี่ย เราสามารถร้องเพลงเดียวเป็น 10 คนก็ได้นะ
เดี๋ยวมันอีกครึ่งชั่วโมง
เอาอีก เอาอีกแม่ เอาอีก